ตัวด้วย เฮ้ยเอาอย่าไอให้หน่อย คันจมูกอ่ะ พอพอกูทำยาดมมึงหกหมดเลยอ่ะ
ไอ้นะนะ ลืมไหนเพื่อนแต่เซเว่นมึงไม่มีนะเดี๋ยวไปหานู้นนะถ้าไม่มีค่อยซื้อ
เสียดายมาก กูแบบกู
แต่มึงจำฝาไว้เพราะว่าเดี๋ยวกูก็ลืมฝา
ฝากเป็นธงชาติมั้ง
รักเลยเลิกเอาใช่แล้วหรอใช่
กูเศร้าเลยอ่ะ ของพอพอแบบตกแล้วกูแบบชอบดมมาก
อยากกินไอติมอ่ะ อยากกินไอติมอ่ะ
อยากกินไอติมค่ะ
อยากกินไอติมอ่ะสวยขอบคุณค่ะ
หนูอยากกินไอติม
พี่ต้องค่ะ
หนูอยากกินไอติม อ่ะ <coughs> หมวยเหรอ หมวยเหรอ หมวยสวัสดีค่ะ
เองใจหิวน่ารักจังชื่อชื่อพอๆค่ะ
ไฮหมวย ติดตามแล้วขอบคุณค่ะ ดีนะวันนี้แชร์ครบ แชร์ครบหนูก็ดีใจแล้วจริง
เออเออเออ พุงออกกูอะหนูอยู่บ้านวิวลือใช่ค่ะอย่าลืมดูเวลาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะพี่ต้น กดปุ่มได้มันคืออะไรวะ เออ มันจะเที่ยงคืนแล้วนี่หว่ามึง ปีการหกคนจ้า
กูก็บอกอย่างที่ไม่มีใครเปย์นะ
ปีการหกคนจ้า
หนูอยากหรืออยาก
มันต้องอ่อยทุกวัน
เปย์ลูกอ่ะเหรอ
แล้วจะแบบเฮ้ยเนี่ยห้องเนี้ยมันจะเข้ามาเฮ้ยห้องเนี้ยแบบอ่อยอ่ะ
วันนี้ว่าอะไรวะ วันนี้ว่าอะไรวะ
จะวันเสาร์แล้วเพื่อน วันศุกร์ พรุ่งนี้วันศุกร์
แหมพี่แลนอย่า ลองเด็ดระยะค่ะ คนสวยอู้ ขอบคุณค่ะมีชุดนอนไหมครับ มีชุดนอนไม่ได้นอนนะคะพี่
กด กดชื่อ กดรายงาน กดชื่อกดรายงาน
ไม่เคยเห็นมาพอเต้นจริงเหรอ
กดชื่อแล้วก็กดรายงาน
แหมม อยากกินเต็มไม่ได้หรอหนูอยากกินเต็มไม่ได้หรอคะพี่ค่ะ
อ่ะอุ้ยเล็บกูบาดมากอ่ะ
นี่เดี๋ยวล้างไง